ทำไมคนจะสอบตำรวจส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้เล่มนี้ เดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปให้ฟังครับ อย่างแรกนะครับ มันเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นที่ยังไม่รู้ว่าต้องอ่านวิชาอะไรบ้าง เพราะว่ามันมีครบทุกวิชาเลยครับ ทั้งความสามารถทั่วไป ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คอม กฎหมาย คือมีครบทุกวิชาที่จะออกสอบอะครับ มันเลยค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอ่านนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าขอบเขตการอ่านมันคืออะไรบ้าง อย่างที่สองนะครับจำนวนข้อสอบที่ไม่มากไม่น้อยเกินไป คือพูดง่ายๆว่ามันกำลังดีครับ ตกวิชาหนึ่งก็ประมาณ 100 ข้อ บางวิชาก็ 50 ซึ่งมือใหม่บางคนเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอข้อสอบวิชาละ 300 400 ข้อเข้าไปเนี่ยก็ไม่อยากจะอ่านต่อละ วิชาละ 100 ข้อหรือว่า 50 ข้อเนี่ยผมว่าเป็นจำนวนที่กำลังดีสำหรับการเริ่มต้นนะ สุดท้ายนะครับ ถ้าถามว่าอ่านแค่เล่มนี้เล่มเดียวมันพอไหม พูดตามตรงนะครับว่ามันคงไม่พอหรอก แต่ไม่ใช่ว่าเล่มนี้มันจะไม่ดีเลยนะ มันเหมาะสำหรับอย่างที่บอกไปอะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นจริง ๆ ว่าไม่รู้จะอ่านตรงไหน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนไอ้เล่มนี้มันเหมือนเป็น guideline ที่นำทางให้เราไปอ่านเล่มอื่นต่อได้สำหรับใครที่มีพื้นฐานที่แน่นอยู่แล้ว หรือว่ามีข้อสอบที่เยอะอยู่แล้วเนี่ย เล่มนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้ครับไอ้เล่มนี้มันเลยออกแบบมาเพื่อสำหรับมือใหม่จริงๆสำหรับคนที่ไม่รู้จะอ่านยังไง เริ่มตรงไหน เดี๋ยวจะลองใส่ไว้ในตะกร้าให้นะครับ อยากได้ก็ลองกดดู